ก็ มาเรามาลีฟกันอีกแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะกระตุกเหมือนครั้งนั้นหรือเปล่านะครับโอเค นะเดี๋ยวเราไปดูว่า <laughs> เดี๋ยวเราไปเช็คดูว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลา 9:18 แล้วนะครับ เนาะ โอเค วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ ผมน่าจะรีบสดทุกๆเสาร์อาทิตย์นะครับนะ โอเค นะครับ เนี่ย แจ้งเตือนมาแล้วเนาะ โอเคน่าจะได้แล้วนะครับ ลองเขียน channel เก่านะครับ เพราะว่า ชื่อ channel เก่ามันยังไม่ไปอีกอันนั้นอีกอันอีก คือยังไงอะ channel เนี่ยมันยังไม่ไป ยังไม่แสดงชื่อให้ดูนะ เดี๋ยว ไหนวะ จะดูวิดีโออ่ะ โชว์ยัง น่าจะขึ้นแล้วมั้งนะ มันขึ้นว่าสดแล้วแหละ แต่มันยังไม่ขึ้นให้อ่ะพี่น้องเอ้ย นะ ช่างมันแต่ที่รู้ว่ามันขึ้นสดแล้วโอเค เราไปเล่นไหมครับ ที่เรา จะมาเล่น Survival กันดีกว่านะครับ นะก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแหลกแล้วนะครับ ก็ผมรู้สาเหตุแล้วนะว่าทำไมครั้งนั้นผมแคสแล้วแหลกเพราะเน็ตบ้านผมกากแล้วก็อย่างหนึ่งผมปรับเป็นความคมชัดเยอะด้วยประมาณ HD 700 กว่านะครับอันนี้ก็ไม่ค่อย ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแหลกแล้วมั้งนะ น่าจะนะครับก็ไม่รู้ว่าจะแหลกหรือเปล่านะ น้ำไม่แหลกนะครับก็ดูตรง แสงสีสดใส โอเคเดี๋ยว EP นี้เราจะ ไปสร้างต่อตรงนั้นนะครับ โอเคตอนนี้ขอเวลาโหลดแมปแป๊บนะ เดี๋ยว โอเค ก็กระตุกเหมือนเดิม โอ้ ผมบอกมันก่อน เดี๋ยว มันทำให้ผมกระตุกอะก็คือว่า มันเข้ามา ไล่แม่งเลย ออกไป ออกไป ถ่ายทอด ถ่ายทอดสด อยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขุดตรงนั้นนะครับ เพราะว่า เราจะไปเอา หิน เขาเรียกว่า มึงออก มึงก็ออก แบบนะ มันยัง เริ่มเข้าสู่การ ผมต้องการนี้ เขาเรียกว่า อะไร ก็ เชื่อไหม เดี๋ยวก็เด้งไปตรงนั้นอะ โอเค ค่อนข้างที่จะกระตุกนะครับ นิดนึง นิดนึง กระตุกนิดนึง ผมก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ละ เดี๋ยวตรงนี้ก็ขุดมันออกไป โอเค ตรงนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ ปวดท้อง <laughs> แม่แจ๋ โอเค ค่อนข้างที่หน้าตาดีนะ โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาขุดตรงนี้กัน ขอเพิ่มเสียงหน่อยก็แล้วกันเวลาผมเงียบมันก็ไม่ค่อยได้ยินนะ โอเค โอเค นะเดี๋ยวมาขุดด้านบน ไอ้ปวดท้อง โอเค ผมบอกไปแล้วนะถ้าผมเงียบก็ ขอโทษด้วยเนาะก็ส่วนใหญ่ แม่ง คือเพลงผมก็ไม่ได้เปิดนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ตรงนี้ด้วย โอเคเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็ กลับเข้าไปเล่นต่อ บอกไว้เลยโคตรปวดท้องนะครับ เฮ้ย ก็ นี่ ไม่มีทอนเอามา
ย้ายทำไมกลับไปด้วยเหรอ เหรอ
โอเคเดี๋ยวเรามา เซาะดินตรงนี้ก่อน
จะใช้ ขออภัยด้วยนะครับ
เดาแม่งเลยเนาะช่างแม่งเลยแม่ง แต่ตอนนี้ บัลเลง แม่ง โอเค โอเค
เสร็จแล้ว
รู้แล้ว
ดูดู
ไม่อยากดู
นี่นะครับทุกคนนะครับผมก็ซิโลเกมเซนเนี่ย
ชอบเสือกอะ บอกไว้เลย อย่าไป subscribe มัน แม่งชอบเสือก
โปรโมทนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ อยากบอกแค่คำเดียวว่า อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ
ที่
กู
หำ
แกมซอรี่สีดา
สาดี โอเค เดี๋ยวผมออกไปดูก่อนว่า ออกไปดูใน YouTube ก่อนนะว่าไปตรวจสอบ ความมั่นใจและแน่นิ่งจิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน
มึงเลิกอะไอ้เหี้ยเด็กอ่อนเนี่ย
โอ้ god แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ
เด็กอ่อนเลย
โอเค แป๊บนึง เน็ตออน ออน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  แป๊บแป๊บไปเด็บแป๊บ โอเคนะครับ รอแป๊บนึง ต้องเปลี่ยน channel ตัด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  เซตัสฮ่าฮ่าฮ่านะครับ เป็น channel โอ้ยเพลงกินข้าวชิบหาย ยุทธศักดิ์ยิ่งใหญ่ ความมั่นใจโดดเดี่ยว โอ้ย อะไรแหลมเฟี้ยว นั่นมันอดูข้าศึก นี่ คาร์ลอสสดนะ
โอ้ยหนึ่ง
เดี๋ยว ไหนวะ ไหนมึงสดอยู่ไหน ไหนสัตว์ เวลาผมอัพคลิปอะไรลงมันจะได้รู้ไงนะ มาแรง สด มันจะมีเปล่า เอง แล้วทำไมครั้งนั้นผมยังดูได้อยู่เลยเว้ย เดี๋ยวเสียว แป๊บกูไม่ได้ดู โอเคตอนนี้ก็ ช่างมัน
Quick.
นี่ครับ <laughs> ซีลอสเกมเซตเดี๋ยวไปดูของเขานะ นี่ โอ้ god นี่ แป๊บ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  รับอักหก อารมณ์อกหัก ทำไมสดแล้วมันไม่ขึ้นนะ จัดเดเบ้ แป๊บแป๊บนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดี
กราบหาอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบ channel นี้กันนะครับ ก็ ไม่สิเราจะมาไล่ตอบแชทกันนะครับไล่ตอบ คือ EP Minecraft เนี่ย คือมั่วๆคือมั่วๆเล่นมั่วๆเล่น YouTube นี่ไงกูเจอแล้ว นี่ กดไลค์ให้ตัวเองก่อน
เอาละครับกราบสวัสดี กราบหาอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบ
กราบหาอะไรอ่ะ
channel นี้กัน
ไม่มีคอมเมนต์เลย
ก็ ไม่สิเราจะมาไล่ตอบแชทกันนะครับไล่ตอบ
สวัสดีครับ สวัสดี
คือ EP Minecraft เนี่ย2 EP เนี่ยคือมั่วๆ
สวัส ดีครับ
คือมั่วๆเล่นมั่วๆเล่น YouTube
โอเค
นี่ไง
มัน
เจอแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กดไลค์ตัวเองนะเอาละครับกราบสวัสดี กราบหาอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมา ตรวจสอบ channel กัน
ตอนนี้คนดูศูนย์คนอยากจะร้องไห้
ก็ ไม่สิเราจะมาไล่ตอบแชทกันนะครับไล่ตอบ
เดี๋ยว
สวัสดีคือ EP Minecraft เนี่ย2 EP เนี่ยคือมั่วๆมั่วๆเล่นมั่วๆเล่น YouTube
โอเคนะเดี๋ยวเราจะมา นี่
แล้วก็
ครับ ผม เนี่ยตอนนี้การแพร่สดของกู ก็แพร่ต่อไปนะ
ตะลุย
จะลองไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ของผมดีกว่านะ ก็ถ้าใครสนใจเล่นนะก็อยู่ ใต้ description ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ โอ้ยปวดท้องนะ ตอนนี้ขี้จะไหลแล้ว โอเค ก็แพร่สดตอนนี้ก็ ผมจะแพร่นะครับแพร่ ไม่ได้ไปแพร่นะครับ นี่ lead.cc random นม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  มาเล่นกับผมได้นะครับ นะ เดี๋ยวผมก็จะหาสร้างอะไรไปมั่วๆ โอเค โอเค ผมก็จะมาใส่ ก็ ใส่ ก็บอกไปแล้วเนาะ โอเค โอเค ถ้ามีเสียงเข้าก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใส่ทรายรัวๆมาปรับปรุงเซิร์ฟด้วยเนาะ แต่ทำไมกูเล่นในเซิร์ฟไม่ค่อย lag วะ โอเค อยากเล่นมินิเกมอ่ะ แต่คนไม่มาเนี่ยครับ นี่
ที่หนึ่งกำลัง ถ่ายจบแล้ว มาเหรอ
ได้ดูไหม
ไม่ได้ดู
โอ้ยหำ
เออถ่ายแล้วเรา
อ้อ ตอนนี้ก็แพ้สดรัวๆเลย นะครับ
พี่หนึ่งบอกมาอยู่แหละเข้ามาทำไมออกไป กำลังถ่ายทอดสด
กระโดดค้าง เคยหาแล้ว เนาะก็ ไม่รู้ว่าผมจะสร้าง วาร์ปก็ทำเสร็จแล้ว อะไรก็เสร็จแล้วเนาะ จะพาไปตรงมินิเกมกันแล้วกัน โอ้เน็ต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 โอ้โอ้ ย สปาว แล้วก็คลิกไปที่ วัด ในวันที่ผมยังเป็นเด็ก ก็มินิเกมนี้นะครับ ก็อันนี้คือคำแนะนำในการเล่นแล้วก็ ควรทำ ตามคำที่บอกนะครับ 1 แนะนำให้เอาขวดยาไปประมาณ 5-6 ชุด แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ 2 ถ้าเล่นมินิเกมนี้สิ่งสำคัญคือ ห้ามหยุดวิ่ง แต่กูจะหยุดอะ ห้ามอยู่ตรง ขอบ นะ GM แนะนำ แล้วก็จงทำตาม4ถึง ข้อ1ถึงข้อ4นะครับ อันนี้คือกติกา 1 ห้ามใส่ชุดเกราะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้เอายาที่ได้โยนใส่คนอื่นที่เล่น แล้วก็ ห้ามกดยาที่ป้ายเล่นถ้ารู้ว่า ไอ้ห้ามกดที่ยาห้ามกดยา ที่ป้ายเล่นอ๋อห้ามกดเล่นนะครับ ถ้ารู้จะลงโทษทันทีแล้วก็ ถ้าใครชนะให้เรียกโอเดอร์หรือโคเดอร์เท่านั้น นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ถ้าสมมุติลูกกระสุนหมดให้มาซื้อตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมจะรอคนนะนี่ปุ้งปุ้ง เป็นมินิเกมยิงปืนนะปัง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  ปัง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  ไม่มีใครมาเลยเนาะ นี่ผมรู้มีอะไรเล่นแล้ว ใครมันยิง ไม่มีอะไรทำแล้วกู อ้าวเฮียละ อ้าวเฮีย โอเคออกก่อนเดี๋ยวเราไปดูแชทใน stream สดก่อน โอ้โหตอนนี้ปวดขี้ ตอนนี้ปวดขี้ ดูเหมือน stream สดแล้วไม่มีอะไรทำ นะครับ ปวดท้อง
มาเล่นอะไรอยู่ในห้อง ฮะไปหน้าบ้านนู่น
ครับ ว้า
ให้มันติดเกมเกิน
โอเค ตอนนี้ปวดขี้ ดูเหมือน stream สดแล้วไม่มีอะไรทำ นะครับ โอ้ยปวดขี้แล้วนะบอเฮ้ย ไม่มีแชทเลยล่ะ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอเค การ stream สดก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ครั้งนั้นก็คือว่าเราแบบ stream สดแล้วก็ไม่ออกนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะครับ ก็การ stream สดครั้งนี้